สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้แอดพามาดูนะครับการเทรดหุ้นไทยนะครับ โดยดูกราฟ แบบที่มี AI ช่วยนะครับก็หุ้นไทยก็สภาพคล่องน้อยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดูเรียลไทม์หรืออะไรมากมายนะครับเพราะว่ากราฟมันจะออกมาหัวตัดท้ายตัดนะครับเราต้องดูภาพใหญ่ๆกราฟแท่งละเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วก็ไม่ต้องไปดูข้อมูลที่แบบไปซื้อแบบเรียลไทม์นะครับเราดูแบบชัวร์ๆก็คือครึ่งวันนะครับครึ่งวันก็คือภาคเช้าภาคบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลฟรีก็คือมันจะช้าไป 20 นาทีไม่มีปัญหาอะไรเลยและก็ดีด้วยนะครับกราฟจะออกมาดีก็ต่อเมื่อนะครับมันไม่เล็กเกินไปนะครับนี่ผมอยู่ในกราฟแท่งละ4ชั่วโมงหรือว่าครึ่งวันนะครับก็ AI มันสร้างอะไรให้บ้างนะครับมันก็มีเส้น 200นะครับสีน้ำตาลนี้เส้น 20 สีเขียวสีแดงนะครับสลับกันนะครับแล้วก็เส้นราคาปิดสีขาวนี้นะครับมาถึงทุกครึ่งวันราคาปิดอยู่ตรงไหนนะมันก็จะลากเส้นสีขาวไปตรงนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลามันนับครบ-9มันจะสร้างเส้นฟ้าเป็นแนวรับหรือเป็นแนวต้านนะครับแล้วแต่นะครับแต่โดยมากจะเป็นแนวต้านแนวรับมากกว่านะครับแล้วก็ถ้านับครบ+9มันก็จะสร้างเส้นสีส้มให้เรานะครับเช่นตรงนี้นะครับนับครบ+9ตรงนี้นะครับก็สร้างเส้นสีส้มนะเส้นสีส้มนี่โดยมากจะเป็นแนวต้านนะแต่ก็เป็นแนวรับได้เหมือนกันนะครับ แนวต้านเป็นยังไงผมยกตัวอย่างง่ายๆบริเวณนี้เนี่ยนะครับแม้ราคาทะลุลงมาแล้วมันเด้งกลับขึ้นไปหาเส้นส้มแล้วก็เจอเส้นส้มต้านเอาไปไม่ผ่านก็ตกลงมานี่ผลของเส้นส้มนะครับเราเห็นชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันหลุดลงมาแล้วเด้งขึ้นไปเนี่ยมันจะไปหยุดอยู่ตรงไหนเนี่ยเราสามารถดูจากเส้นส้มตรงนี้ได้นะโดยมากมักจะใช้ได้ดีพอสมควรนะครับ ทีนี้ AI ก็นอกจากนับแท่งกราฟใส่ให้เป็นแท่งบวกแท่งลบแล้วนะครับมันก็ยังเปรียบเทียบด้วยว่าถ้าแท่งไหนเนี่ยมันสูงมันปิดราคาปิดสูงกว่า2แท่งทางซ้ายหรือ2แท่งทางขวานะตรงกลางนั้นจะมากสุดก็เรียกว่า max นะครับก็ใส่คำว่า max เข้าไปตรงนี้เหมือนกันนะถ้า2แท่งทางซ้ายกับ2แท่งทางขวาของมันเนี่ยมันสูงมันปิดต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงกลางก็เป็น max นะครับตรงไหนเป็น max มันก็จะวาดคำว่า max ใส่ลงไปเลยให้เราอัตโนมัตินะครับตรงกันข้ามก็คือตรงไหนที่ราคาต่ำกว่า2แท่งทางซ้ายและ2แท่งทางขวานะครับตรงนั้นจะเป็น min นะครับ แล้วก็ เวลาที่เกิดจุด max จุด min นะครับมาถึงตรงล่างสุดนะครับ สองคู่สุดท้ายนะครับ มันจะลากเส้นสีแดงเชื่อมระหว่างจุด max กับจุด max อันนี้เรียกว่าเส้น supply นะลากเส้นสีเขียวเชื่อมระหว่างจุด min กับจุด min นี่เรียกว่าเส้น demand นะครับวาดให้อัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราก็คอยดู2เส้นนี้สีเขียวสีแดงนี้นะมันก็มีหน้าที่เป็นแนวรับแนวต้านแบบเฉียงๆได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มันนับถึงเลข-1มันจะสร้างลูกศรสีแดงเมื่อไหร่ก็ตามที่นับถึงแท่งบวก1นะครับมันจะสร้างลูกศรสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา ใช้จังหวะที่เป็นลูกศรเขียวลูกศรแดงบวก1ลบ1มาเป็นการจุดสังเกตในการเข้าเทรดนะเราเรียกว่า Trading the One นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกศรเกิดขึ้นมาก็คือตรงนั้นเป็นแท่ง-1หรือบวก1นั่นเองนะทีนี้ถ้าแท่งกราฟที่อยู่ติดกันเนี่ยมันไม่เหลื่อมกันเลยราคาไม่เหลื่อมกันเลยปกติจะเหลื่อมกันเห็นไหมลำตัวของแท่งเนี่ยตัวช่วงราคาของแท่งกับแท่งซ้ายแท่งขวาเนี่ยมันจะเหลื่อมกันอยู่นะครับแต่ถ้าตรงไหนที่ไม่มีจุดเส้นไม่มีบริเวณที่เหลื่อมกันเลยมีช่องว่างเกิดขึ้นตรงนั้นจะเรียกว่า gap นะครับเพราะฉะนั้นตรงไหนมี gap นะครับAI จะพิมพ์คำว่า gap ลงไปให้เช่นตรงนี้นะครับจุดต่ำสุดของแท่งบวก2เนี่ย ห่างจากจุดสูงสุดของแท่งบวก1นะครับไม่มีส่วนที่ต่อเนื่องกันเลยแตะเลยไม่มีเพราะตรงนั้นคือช่องว่างหรือ gap นะครับเวลานี้มันก็คือเวลาที่เกิดแบบนี้ก็คือราคามันกระโดดมีการกระโดดขึ้นหรือว่าบางทีก็มีการกระโดดลงนะครับทีนี้ตรงนี้มันเป็นช่องที่มัน เป็นจุดอ่อนแอของราคากราฟนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เกิดจุดอ่อนแอขึ้นหรือเกิดคำว่า gap ขึ้นเนี่ยบริเวณตรงนั้นน่ะตอนหลังมักจะถูกราคาลงมาถมให้เต็มนะครับเช่นตรงนี้พอเกิดคำว่า gap ขึ้นปุ๊บราคามันก็ไปเกือบจะชนเส้น200สีน้ำตาลนี้นะครับสุดท้ายมันก็ย่อลงมาจนกระทั่งลงมาถมบริเวณนี้สนิทเลยด้วยแท่งนี้นะครับด้วยแท่ง-2แท่งนี้นะครับปิดบริเวณนี้สนิทเลยนะครับ นะอันนี้เรียกว่าลงไปถม gap นะครับเพราะฉะนั้นตรงไหนมี gap เปิดอยู่เนี่ยราคามักจะลงไปถึงตรงนั้นนะเช่นตรงนี้นะครับมี gap เกิดขึ้นราคาอยู่ตรงไหนราคาอยู่ตรง 1362.22 เพราะฉะนั้นราคาของเซ็ตเนี่ยมันควรจะลงมาที่1622เพื่อถมช่องนี้ให้เต็ม นะในเร็วๆนี้เนี่ยไม่กี่วันเนี่ยนะครับน่าจะลงมาถมนะครับอีกอย่างถ้าดูบริเวณใกล้ๆกันด้วยเนี่ยตรงนี้ก็มี gap เกิดขึ้นนะครับ จุดต่ำจุดบริเวณด้านล่างของ gap เนี่ยอยู่ที่ 1350.67 เพราะฉะนั้นราคาก็ควรจะลงมาที่ประมาณ 1350 เพื่อถมหรือปิดตรงนี้ให้เต็มนะครับเพราะฉะนั้นมันมีช่องว่างตรงไหนมันกราฟมันจะไม่แข็งแรงครับมันจะลงมาเสริมตรงนั้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนี้นะครับไม่กี่วันนี้นะครับราคาของเซ็ตน่าจะลงมาถม 1350 อันนี้เป็นวิธีใช้งานของคำว่า gap นะครับโอเคนะครับและในคลิปนี้ พูดเรื่อง gap ก่อนนะครับโอเคครับอันนี้ AI ก็ทำให้เลยแล้วก็สะดวกสบายนะมองเห็นนะครับ เราก็ดูไปเรื่อยศึกษาไปเรื่อยอย่างนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจผมจะเอามาอัดคลิปโพสให้ฟังนะครับสวัสดีครับ